ขึ้นรายการเป็นที่เรียบร้อยครับในศึกวันไฟไนท์ครับสำหรับตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับซึ่งจะพบกับนั่นดาวิดครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านตะวันฉายครับหลังจากที่ป้องกันแชมป์มาไว้ได้นะครับ ก็ห่างหายจากการชกและก็ห่างหายจาก การที่จะมีคู่มวยมาชกด้วยนะครับซึ่งนะครับต้องบอกว่าณตอนนี้ตะวันฉายก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ประกบคู่มวยแล้วก็หาคู่มวยที่จะมาชกด้วยนี่นะครับดูว่า เริ่มยากนะครับในช่วงหลังๆนะครับทำให้เจ้าตัวล่าสุดครับผันตัวนะครับมาชกใน รูปแบบกติกาของคิกบ็อกซิ่งนะครับทางด้านของตะวันฉายนะครับ จากชกที่ห้ายกก็ผันตัวมาชกในมวยสามยกนะครับวันนี้ก็มาเจอด่านอรหันต์อีกด่านหนึ่งนะครับก็กับดาวิดนะครับ ก็ต้องไต่อันดับไต่เลเวลขึ้นไปนะนะครับ เพราะว่าทางด้านตะวันฉายนี่นะครับในเรื่องของฝีมือมวยกระดูกมวยและก็ในเรื่องของ นะครับองค์ประกอบต่างๆรูปร่างนะครับเวทการชกต่างๆนะครับดูว่า นะครับยิ่งตัววันตัวคืนยิ่งเก่งนะครับยิ่งแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับทางด้านตะวันฉายนะครับลูกแข้งซ้ายนี่นะครับเป็นซ้ายดาราแล้วครับประเภทนะครับช่วงหลังๆนี่ถือว่าฮอตฮิตเป็นอย่างมากครับตะวันฉายนะครับไฟนี้ครับได้มาชกกับคู่ชกที่นะครับประเภทนะครับ แลกตายกล้าแลกตายอยู่แล้วครับประเภท เดินนะครับต่อยหมัดนะครับก็ต้องระมัดระวังหมัดนะครับของนั่นดาวิดด้วยนะครับตะวันฉายเพราะว่าคู่ชกดาวิดวันนี้นะครับหมัดดีซะเหลือเกินนะครับประเภทเดินเข้าไปหาแล้วก็ต่อยหมัดนะครับ แล้วก็มีลูกเตะที่อันตรายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตะวันฉายนี่ ต้องบอกว่าอาวุธของเขานั้นหลากหลายอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายลูกต่อยหมัดลูกจิ้มหมัดนะครับลูกฟันศอกนะครับรวมไปถึงลูกถีบนี่โอ้โหสารพัดอาวุธมวยอยู่แล้วครับตะวันฉายวันนี้ดูว่าไม่กลัวคู่ชกอยู่แล้วครับตะวันฉายอาวุธมวยนี่นะครับหายห่วงครับหลากหลายนะครับยิ่งชกยิ่งเก่งยิ่งชกยิ่งตัวใหญ่ยิ่งชกยิ่งพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะนะครับทางด้านตะวันฉายนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ ปล่อยเวทขึ้นมาชกนะครับถ้าไม่ไม่ถ้าไม่นะครับมาชกในกติกาของคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนี่นะครับก็ต้อง บอกว่ามวยไทยห้ายกนี่นะครับตอนนี้นี่หาตัวชกยากนะครับหน้าตะวันฉายดังนั้นแล้วครับวันนี้ครับเจ้าตัวก็เลยจำเป็นต้องปล่อยนะครับแล้วก็ เปลี่ยนผันตัวเองนะครับมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งมวยสามยกนะครับซึ่งคู่นี้ครับ ประกบไว้ในวันเสาร์ที่ห้ามิในวันเสาร์ที่ห้าสิงหาคมนะครับณสนามมวยเวทีลุมพินี เริ่มถ่ายทอดสดเวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับก็ถ่ายทอดสดนะครับทางช่องเจ็ดสีนะครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองครับ ทางด้านของตะวันฉาย พีเคแสนชัยพบกับดาวิดในศึกคิกบ็อกซิ่ง นะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนั่นเองครับ